โอ้ตังร่วงค่ะ คุณยายบอกตังร่วง
ตังร่วง
แล้วทำยังไงจะได้นอกจากเปิดฝา
ได้แล้วไงคะ ออกมาสองใบแล้วค่ะ
เออแล้วมันร่วงไปยังไง
บอกว่ามันเป็นม้วนๆไงยายทอนไม่ตกเลย
โอ้ ไปเท่าไหร่ ทั้งม้วนเท่าไหร่
ประมาณหกสิบหรือแปดสิบนี่แหละ
ประมาณหกสิบแปดสิบ
จ้า <laughs>
เสียดายเนาะ
จ้าตุ้มตกแล้ว
ได้มาแล้วสี่สิบอ่ะดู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 
จ้า
ดูดู
เดี๋ยวนะ อืมไม่โดน
ได้ไหม
ไม่โดน
ได้ไหมเอาเอาไหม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  เอาไหม
ข้างเลย
คุณยายมาขายของหรือเปล่า
จ้าจ้า
แผงนี้ใช่ไหม
แสงแสงทางนู้นค่ะ
แผงทางนู้นบอก
พอดีของมัน
พอดีเลยได้ข่าวหนึ่งชิ้น อ่าเอาให้ได้ค่ะ เอาให้ได้ เอาให้ได้
ทำไมมันแม่นแท้มัน
เอาให้ได้ เอาให้ได้
เกินไปแล้วเนาะ ทำไมมันแม่นแท้รูเล็ก
ได้ไหมคะ ได้ไหม เอาให้ได้นะ
ยัง
เอาให้ได้นะคะ ตังค์
ป้านวลผลิตเอาไง เป็นเอาเขาช่วยคุณป้า
เอาให้ได้นะคะ
ของมาแค่สิบยี่สิบบาทเนี่ยของมีตังทอนทอนเขาตกปุ๊บเลย เออเวลาสามไม่สี่ใบอะ ของป้ามีอะไรนะเนี่ยดู ไอ้ไอ้ละบุญถืออะไร ทำมืออย่างนี้ลอง
มือมาจุยมือ จุยมือ มือเด่นเต
เอาเร็วเร็วเร็วไหน
โอ้ดูเคยเฮยเคยเฮย
ไหนมีเมื่อกี้ใครเอาไปไหน
หนีบ
โอ้ตกแล้ว
ไหน ไม้หนีบอยู่นู่นเอามาให้คุณยายด้วยค่ะ
เร็วเร็วเร็วคุณหนูจ๋าช่วยยายก่อน
อ่าอ่าเร็วเร็วเข้าเร็วเร็วเข้าขอก่อนได้ไหมคะ
เออ เอ้ยนั่นขึ้นมาแล้วไหนที่นี่เมื่อกี้ล่ะอันนู้น
นู่นขอที่หนีบหน่อยค่ะ
อืม ลงเดี๋ยวนี้แหละนั่นเห็นไหม สาธุ
ก็โอเคแต่ก็เราอยู่ตรงระยะกว้างนะครับ
ไหนคุณยายไปไหนแล้ววะ
ได้รับการสนับสนุน
เขาเอาเงินไปล้าง
เอาเงินไปล้าง
จากท่านอำเภอจากผู้นำชุมชน
แล้ว
นู
จาก
สี่สิบหกสิบ
ญาติโยมทุกคน
หกสิบใช่ไหมโอ้
เป็นอย่างดีนะว่า
อันนี้เขาเรียกอะไรคะไม้พายอะไรคะเนี่ย
เพราะว่างานมันใหญ่ก็อาจ
จ้ะ
ไม้พายอะไรคะน่ะ
จะ เหนื่อยบ้างแต่ก็
ไม่พาย
ถือว่าทุกคนได้ร่วมกันสร้าง
มาด้วยกันใช่ไหมคะ
หกสิบบาทเนาะ
มาด้วยกันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไม้พายสามสิบกระบวย
จ้า กระบวยเท่าไหร่คะ
กระบวยสี่สิบค่ะ
กระบวยสี่สิบ ทัพพี
ทัพพียี่สิบห้าจ้ะ
พลิกไปพลิกมาค่ะพี่เออ
อืม วันนี้ขายได้บ้างหรือยังคะ
ขายได้แล้วค่ะร้อย
ขายได้แล้ว
ไม้ขัดหม้อยี่สิบ
แล้วฟักทองนี่ชิ้นเท่าไหร่คะ
ชิ้นละยี่สิบมีค่ะชิ้นสิบบาท
โอ้ยี่สิบ
เก็บมาจากสวนเลยนะคะ
เก็บมาจากสวน ไอยอดฟักทองนี่กำเท่าไหร่คะ
สามร้อยสิบสามกรัมยี่เลยจ้า
อืม ผักผักนี่ก็คือสามกำยี่เนาะ
จ้า
แล้วเม็ดกระถิน
สิบบาทจ้า
ไอ้กระถินเท่าไหร่คะสิบบาทจ้า
สิบบาท ขี้เหล็ก
ที่เล็กก็ก้อนละสิบ
อันนั้นน้ำอะไรคะ
ไอ้อันนี้คือน้ำยะนางค่ะ
น้ำยะนางเนาะ
จ้า
ค่ะ
สิบบาทจ้า
พวงมาลัยพวงเท่าไหร่คะ
พวงละสี่สิบพวงน้อยพวงละสามสิบจ้า
พวงละสี่สิบ ไหนพวงสี่สิบ
อันนี้ค่ะ
ทำยากไหมคะ
ทำ ก็ว่ายากก็ยากนะคะอยู่ที่เราว่าตั้งใจทำไหม
อืม ได้แล้วเนาะหกสิบบาท
จ้าหกสิบบาทไอ้นี่พวงมาลัยตั้งพวงครึ่งนะคะ
โอ้พวงครึ่ง ไหนเรียงเงินสวยๆสิได้มาแล้วหกสิบบาทดีใจไหมคะ
ดีใจมากเลยค่ะก็กว่าจะได้สิบบาทนี่ยากมากเลย
ดีใจ เนาะ วันนี้ขายได้เท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้ได้อยู่ประมาณร้อยยี่สิบค่ะ
ขายได้ร้อยยี่สิบกว่า
จ้า
เมื่อกี้ร่วงหกสิบ
จ้า
เสียดายแค่จนได้เลยเนาะ
จ้า จ้าจ้า
ดังนั้น จึงตัดสินได้ไม่ยากนัก แต่ที่จะมาจะพูดเนี่ยหมายความว่าถ้า ทีมใดทีมหนึ่งอยากพัฒนาตัวเองไปประกวดชิงโล่ระดับประเทศเนาะหรือว่าไปแข่งจังหวัดอื่น ซึ่งฟังจากน้ำเสียง อาตมาว่าไปได้นะ อ่าไปได้แต่ต้องพัฒนารูปแบบหรือถ้า มีเวลาอาตมาก็ยินดีที่จะมาแนะนำให้เพราะว่าถ้าไปจังหวัดอื่นเนี่ย เริ่มตั้งแต่การขึ้นต้นด้วยนะโมอ่านะโมเรายังถ้าพูดตรงนี้นะยังยังถือว่าไม่ อ่า ไม่เหมือนกับทางจังหวัดอื่นที่เขา อ่าที่เขาประกวดกัน ทีนี้มาพูดถึงกรอบคะแนนนะพูดกว้างๆหน่อยอักขระ อักขระนี่จะไปไปดูที่ตัวทำนองก่อน บางทำนองมันจะทำให้อักขระนี่เพี้ยนไป เนื่องจากว่าทำนองทำนองคือรูปแบบของการสวดมันจะควบกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝากญาติโยมว่าอ่าอะไรที่อะไรที่เราเก็บได้นะไม่ให้อักขระมันวิบัติไปเนี่ยก็ก็ พยายามสวดให้มันถูกนะ อ่าอย่างอย่างในกรณี อ่าในบทนี้เนาะ ถ้าว่าไปแล้วโดยหลักการการสวด วันพฤหัสเอ่อถ้าเราออกพฤเนี่ยอักขระนี่กรรมการจะให้แพ้ไปเลยก็ได้อันนี้คือคือลักษณะการสวดอ่าทีนี้กรอบใหญ่ๆวันนี้ที่ฟังเนาะอาตมาให้ให้โจทย์อย่างนี้แล้วกัน บางทีมเสียงดีนะแต่คะแนนก็ต้องขึ้นอยู่กับกรรมการ เสียงดีแต่แผลใหญ่นึกออกไหมขึ้นต้นเพี้ยนอย่างเงี้ยแต่พอสวดสวดไปดีนะดีแต่ว่าคำหัวหน้าขึ้นไม่ได้อ่าขึ้นแล้วเพี้ยนเลยก็เลยว่าอัน